โอ้อาจารย์ น้ำหมักอาจารย์ ให้ผมมาฉีดเนี่ยน้ำหมักคุณพิษเนี่ย โอ้ยถั่ว มันจะไปถั่วฝักยาวแล้วเนี่ย ไหนแจ้ลองจับตัดดิ โอ้ยเครื่องตัวแจ้เลยครับ คุณ สองไม้บรรทัดสามไม้บรรทัดคุณนะ อ่ะลองลองยืดลองยืดให้อาจารย์ดูดิ ยืดให้อาจารย์เบิ่ง อ่ามัน เครื่องตัวแจ้นะอาจารย์ มันคือยาวแท้ <laughs> จนไม่ข่ายอมครับยอมบอกมันเอาสั้นกว่านี้ได้ไหมอย่างเงี้ยอาจารย์ เออโอ้สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยจะมา อ่าแนะนำวิธีการให้ปุ๋ยน้องถั่วฝักยาวของเกษตรกล้วยๆนะครับ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ของเซียเบียเขานะครับ ก็เป็นรถบรรทุกน้ำให้ปุ๋ยให้น้ำได้เลยนะครับ นี่อันนี้ตอนนี้ ขั้นตอนการให้ปุ๋ยเกษตรกล้วยจะให้ทุกห้าวันเนาะอันนี้เป็นการผสมปุ๋ยนะครับ อันนี้ทำแบบไหนน้องเบียร์
จะเป็นระบบน้ำวนครับ จะแต่ท่อสีแดงจะดูดดูดน้ำในถังเข้ามาเข้ามาที่เครื่องแล้วก็
อ๋อ อ๋อ แล้วมันมันวนได้ยังไงอ่ะ
ปล่อยย้อน มันข้างในมันจะท่อมันจะทำเป็นท่อท่อวนเลยครับ
อ๋อเอาท่อดัดโค้งไว้
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อให้น้ำตีวนไปกับถังใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
แล้วนานไหมที่ปุ๋ยละลาย
เออก็ประมาณสัก ไม่น่าเกินสามนาทีครับ
ไม่ต้องงั้นเราไม่ต้องคนแล้ว
ไม่ต้องคนเลยครับ
เอาปุ๋ยใส่
ใช่ครับ
แล้วเปิดน้ำในถังนี่ใส่อย่างนี้เหรอ
ครับครับ
ถังนี้กี่ลิตรครับ
ถังนี้จะใส่ได้สามร้อยลิตรครับ
อ๋อ
สามร้อยลิตร เราก็ถ้าช่วงนี้ฝนมันตกชุกเราก็จะให้น้อยหน่อยให้แค่สองร้อย
เอออันนี้เขาว่าเปิดคนประมาณกี่นาทีน้องเบียร์
ถ้า คนถ้าเป็นสูตรสูตรตัวหลังเยอะก็สักห้านาทีก็ได้ครับ
อ่าถ้าตัวหลังจะละลายช้าเนาะถ้าเป็นสูตรเสมอจะละลายไวนะอันนี้เราให้สูตร
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
ครับ
อ่าสำหรับน้องถั่วฝักยาวของเกษตรกล้วยๆมีดที่ มีดที่สี่นะครับมีดที่สี่ ก็มาดูว่าการให้ปุ๋ยแบบนี้ และให้ปุ๋ยทางใบ กี่วันเราให้ทีห้าวันเราให้ทีเนาะ
ห้าวันให้
ให้ที มาดูผลผลิตกันนะครับตอนก่อนที่จะให้ปุ๋ยน้องเบียร์ลองเอา ถั่วฝักยาวนี่เป็นแปลงถั่วฝักยาวของอ่าที่ของน้องเบียร์ครับเอามัน มาสักกำหนึ่งเอานั่นนะยกมาเลยก็ได้เอาฝักนั้นก็ได้
นี่ครับ
อืม มันยาวหรือมันปลอม
มันมันยาวจริงๆครับ นี่เลยครับถั่วฝักยาว
<laughs> เออก็ประมาณแปดสิบเซนได้ครับ
ครับ
ได้ไหมมันเกือบเมตรนะ
น่าจะเกินแปดสิบนะครับเนี่ย
เท่าไหร่พี่ตอนนี้
ปกปกติปกติถ้าผมเคยวัดเนี่ยระยะเนี่ยมันจะมาวัดตรงนี้
เกือบเมตรนะ
เออ
เออใช่เพราะเราวัดเมตรมันจะอยู่อย่างนี้
อันนี้ อ่า ก็เกือบเมตรนะครับอันนี้เป็นถั่วฝักไม่ไม่ใช่ถั่วฝักยาวฝักถั่วยา
ยาวยาว
วยาว โอ้ยาวจริงครับกล่องโฟมเออนี่ครับสังเกตกล่องโฟมแปดสิบเซนครับไม่พอใส่มันต้องทะลัก
อ๋อนี่แปดสิบใช่ไหมครับพี่หนึ่ง
ตัวแปดสิบครับมันเลยมาอีกนะครับ
โอ้ย เอาจะเมตรแล้วครับ
โอ้ใช่ใช่เลยกล่องโฟมจริงๆครับ นะครับก็เป็นฝักที่อุดมสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็สาวแจ้กำลังเก็บอยู่นะครับก็ถือว่าเริ่มออกผลผลิตแล้วในมีดที่สี่นี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะอันนี้เก็บไปแล้วหนึ่งร่องนะหนึ่งร่องก็ได้ประมาณนี้ครับผม ประมาณ กิโลเนี่ย ประมาณสามโลกว่าๆสี่โลนะครับนะ จำนวนฝักไม่เยอะครับแต่น้ำหนักมันยาวเพราะว่าเออน้ำหนักมันได้เพราะฝักมันยาว อ่าน้องเบียร์แล้วถ้าเราให้ปุ๋ยนี่เราจะให้นานประมาณเท่าไหร่ในการปล่อยน้ำครับ
ปล่อยน้ำตอนนี้เราจะกำหนดให้เป็นลิตรเอาครับ
อ๋อเป็นลิตรอ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่ามันมันมันวัดน้ำได้ไม่ได้ดูไม่ได้ดูจากบ่อแล้ว
ครับ แล้วแล้วประมาณกี่ลิตรครับสำหรับแปลงของของพี่หนึ่งตรงนี้ครับเจ็ดร่อง
ของพี่หนึ่งนี่ฝนช่วงนี้ฝนมันตกทุกวันเลยครับ
ครับ
ก็จะให้ประมาณสองร้อยลิตรเพราะว่าเพราะว่าดินจะชุ่มมากเลย
สองร้อยลิตร อ๋อ
ครับ
ก็คือพอกระจายปุ๋ยให้ทั่วเท่านั้นเองเนาะเราก็จะได้ให้น้องถั่วฝักยาว
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้อันนี้ช่วงนี้ก็เป็นการช่วงคนปุ๋ย
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูถั่วฝักยาวอ่า อ่า กันก่อนนะครับช่วงช่วงรอปุ๋ยละลายนะครับนี่สาวแจ้กำลังตัดอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่า กำลังเริ่มเนาะเริ่มที่จะออกนะครับ อันนี้เป็นแปลงทดลองนะครับ เดี๋ยวแปลงใหญ่กำลังจะขึ้นครับเป็นแปลงของเสียเบียร์ ก็เป็นสายพันธุ์ อ่า ยาวๆเหมือนกันเนาะสายพันธุ์ยาวๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะงามละอ่า ลอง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 ยืดจากต้นให้ท่านผู้ชมดูน้องเบียร์ อยู่ประมาณไหน ลองเด็ดมาชิมเลยแล้วกัน เสียเสียมามาชิมด้วยกันแล้วกันนะครับนะลอง
ปลอดสาร
อ่าเดี๋ยวตอนนี้มี
ชิมได้เลยปลอดสารพิษ
พี่มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
พิจิตรครับผม
อ่าพี่เขายืนทางนี้เลยอยู่ในในในร่องหน่อย
อ้าวเหรอ
อันนี้ เอฟ ซี มาจากพิจิตรนะครับผมก็มาดูวิธีการโอ้ปลูกแตงปลูกถั่วนะเหยียบไปแล้วครับ
อ่า โอ้โหยาวมากครับ
เหยียบถั่วเออ้
โอ
อันนี้นะครับ
กินให้ดูเลยครับปลอดสารพิษครับ
อ่ะกินเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
อืมโอเคครับ
เหนียวหรือมันกรอบพี่
กรอบครับกรอบกรอบหวานนะครับ
รสชาติ กรอบหวานเนาะ
อร่อยครับอร่อยครับ
อ่ะน้องเบียร์ลองมาชิมครับ
อร่อยมากครับ
ที่นี่ก็
เอาพี่ลองชิมดูเลยครับ
อ๋อพี่ไม่ล้างเหรอ
ฮะ
โอ้ยผมเพิ่งผมเพิ่งฉีดน้ำส้มควันไม้ไป อ่า ไม่เป็นไรครับอันนี้ปลอดสารครับเพิ่งฉีดน้ำส้มควันไม้ครับมันตกใจไป <laughs> อ่ะลองผมลองชิมนะครับ
นะครับครับ
อ่าอันไหนอันไหน
อันนี้ก็ได้ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่า
หวานครับกรอบอร่อยครับ
ผลผลิตที่ออกมานะครับที่ทยอยออกมาตอนนี้ก็เริ่ม
อืมสวย
ติดกันเป็น แถบๆแล้วครับ ก็จะเจอปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆ
นี่เป็นแปลงเก่าของแตงกวาครับเนี่ย
อ่าฮะแปลงเก่าแตงกวาใช่ไหม
เจอเจอแตงกวาออกดอกแล้ว
อืม อืมชิมให้ท่านผู้ชมดูครับ
อร่อยอร่อยครับ
อ่าเริ่มดกแล้วยังหรือว่าดกแล้วน้องเบียร์
ดกครับ
ดกแล้วครับ
กำลังออกเยอะเลยครับ
ส่วนมากตอนนี้กำลัง
กำลังเริ่มครับเริ่มครับ
แตกเนาะ อ่าจะออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับ อ่าเราก็ได้ทยอยเก็บตรงนี้เกษตรกล้วยต้องมาเก็บวันเว้นวันเนาะ อืม
เริ่ม
ก็ เอฟ ซี มาเที่ยวหา ดูวิธีการปลูกถั่วแบบง่ายๆสไตล์เกษตรกล้วยๆนะครับแล้วมาดูวิธีการให้ อาหารทางดินนะน้อง
ผักสวย
น้องถั่วฝักยาวอืม กินไปกินไป เดี๋ยวมีอะไรสอบถามด้วยนะพี่พี่ชื่ออะไรครับที่หนุ่มมาจากพิจิตรนะครับ
ชื่อชื่อหลอดครับ
ชื่อหลอดครับ
อ๋อพี่หลอดพี่หลอด ที่ที่บ้านพี่หลอดปลูกแบบนี้ไหมครับ
ผมไม่ก็มีบ้างครับเป็นบางบ้านครับ
อืม
ก็ปลูกไว้ติดสวนนะครับบางคน
อันนี้เราจะสังเกตนะครับว่า
ปลูกค้างกันไหม
ไม่แต่ปลูก
ถั่วเราออก นะฮะน้องเบียร์
ก็ทำค้างแบบธรรมดา
อ๋อเป็นค้างแบบธรรมดาอืม
ครับไม้ไผ่พาด
ค่ะ
อ๋อเป็นจั่วขึ้น
เป็นจั่วขึ้น
อืมครับ ถ้าถ้าแบบนี้ง่ายกว่าไหมหรือว่ายังไงพี่
ถ้าจั่ว
อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันครับ
ถ้าจั่วมันจะเก็บยากไหมมันทนแล้วคราวนี้เราจะเข้าตรงนี้ไม่ได้
ใช่
อืม อันนี้สังเกตว่า
อย่างนี้มันก็คือ เก็บง่ายมากอย่างนี้
อืม
ถั่วเราจะเริ่มติดร้อยเปอร์เซ็นต์ละร้อยเปอร์เซ็นต์เราสังเกตว่าถ้าเขาออกทีละคู่เนี่ย เพราะดอกของถั่วมันจะออกมาทีละคู่ครับเนี่ยเนี่ยสังเกต
อืม ใช่ใช่
อ่ามันออกมาทีละคู่ถ้าออกคู่ปุ๊บมันก็สะบัดดอกออกมันก็จะมี งวงช้างน้อยนี่ออกมา
สอง
อืมอันนี้ถือว่าติดละทั้งคู่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม พี่แจมาแล้ว
อืมเขาแจกำลังเก็บอยู่ฝั่งโน้น
สวัสดีครับ
อันนี้พี่หลอดครับมาจากพิจิตร
ครับ
อ่าเมืองชาละวันนะฮะเมือง
มึงระวังครับ ระวัน
วันนี้มามาดูการปลูกถั่วของเกษตรกล้วยๆเนาะ งามไปไหมหรือว่าไม่งาม
งามมากครับ
งามมากแต่การปลูกถั่วพี่หลอดครับถ้างามเยอะเกินไปไม่ดีครับ
อืม
มันจะบ้าใบ
อ๋อ
ห้ามให้มันทึบเลยอันนี้อันนี้โป่งๆเนี้ยแจ๋วเลยครับ
อย่างนี้กำลังดี
กำลังดีนะครับ
เพราะเพราะเราใช้
แต่มันจะมีท้ายแปลงนู่นนะครับ อันนั้นจะทึบละต้องมาแต่งใบออก เพราะตรงนู้นเป็นดินเหนียวดินอ่า
อ๋อดินจะ
ฮะ
มันงามกว่าเหรอครับพี่
มันงามกว่าครับผมเท่ากับว่าอ่า
งามกว่า เพราะมันหนาตึ๊บ
น้องถั่วก็จะงามเราก็ต้องมาตัดแต่งใบทิ้งนะฮะ เพราะใบของถั่วนี่ครับมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
มันมันมันงามแล้ว
จะ
มันจะไม่เลี้ยงฝักใช่ไหม
มัน
นะฮะ
ผักมันมันมันเยอะ
มันจะไม่เลี้ยงใบเยอะ
มันเยอะกว่าหรือว่าคล้ายๆกันนี่แหละ
อ๋อคล้ายกัน
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเราไม่แต่งใบ จันมันจะไม่ออก
อืม
มันจะเป็นจันซ่อนอยู่เงี้ย อ่ามันจะไม่แตกยืดออกมาแล้วมาเบ่งบาน
อืม คือเราแต่ง
อ๋อมันไม่เจอแสง
มันไม่เจอแสง
เราต้องแต่งใบออก
ใช่ใช่เราก็ต้องมาแต่งใบเพราะสังเกตว่า
ให้
ทุกข้อนะฮะ
ให้ได้รับแสง
ทุกข้อก็จะมีจันอยู่ พร้อมที่จะออก
อืม
ถ้าเขาสมบูรณ์ได้แสงพอ ตรงเนี้ยเขาจะพุ่งออกมาแล้วก็แตกดอกแตกใบเลย
ต้องรับแดด
อ่าทำไงได้ให้มันโป่งนะครับรับแสงแดดดีๆยิ่งดีนะครับผม อันนี้ถือว่าเกรดเอเลยเนาะ
โอ้สวยครับ เกรดเอ
น่าเอาไปผัดไหมพี่หลอด
ฮะ
<laughs> อ่าพี่หลอดเก็บไปได้เลยนะครับวันนี้ให้เก็บเองครับ
เอาเลย ไม่เป็นไรครับ
พี่พี่พี่เหยียบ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 เพราะว่าถั่วผมมันเลื้อยดินเอาเด็ดเลยเด็ดเลย
เฮ้ย โอ้โหงามมากงามมาก
เออไหนๆก็เอาละ เอาหมุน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 ครับวิธีการเก็บอ่าเทคนิค
เอาเลยนะครับ หมุนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ถ้าเราไม่ใช้กรรไกรเราต้องหมุน
อ๋อแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อ
เกษตรกล้วยปลูกครั้งแรกวิธีตัดเกษตรกล้วยตัดอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ตัดก้านจันทร์ครับ
โอ้
แล้วมันก็หายไปเลยไม่มีถั่วกินเลย
อ๋อ
เพราะว่า
ถ้าอย่างนี้มันจะ
อ
อ๋อเดี๋ยว
แตกแตกอ่
า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออกมาอีกเหรอครับ
อกมาได้อีกใช่ไหมฮะ
ใช่นะครับนี่ครับสังเกตดูครับ
เนี่ย โอ้นี่ไงนี่ไง
เอามันจะมีดอกชุดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปเรื่อยๆอืม
นี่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  แสดงว่าชุดนี้ก็จะออกมาอีก
ใช่ สมัยเป็นเด็กๆเกษตรกล้วยตัดอย่างนี้ครับ
โอ้ตัดกึบเลย
แล้ว แล้วถือไปเป็นพวงเลย
<laughs>
แม่ด่าเลยครับผม เก็บได้รอบเดียวหมด
อ๋อ
<laughs> อ๋อนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเนาะ
อ๋อครับครับ
สำหรับท่านที่ยังไม่ได้เคยปลูกถั่วแล้วปลูกถั่วแล้วก็อย่าไปตัดนะครับ
ได้ครับ อืม
ตัดอย่างนี้มันสวยก็จริงนะแต่เป็นก้านเป็นก้านอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือออก ออกได้อีกออกได้อีก
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะออกออกหมุนเอา
เราเห็นอย่างนี้ อ่าใช่เห็นอย่างนี้ถือว่าเป็นชุดแรกของเขานะครับชุดที่สองที่สามก็จะยืดออกมานะครับ อ่าน้องเบียร์ก็ตอนนี้มาศึกษาอยู่นะครับ อีกกี่วันนะน้องเบียร์ในแปลงใหญ่ของน้องเบียร์จะปลูกถั่วฝักยาว
เดี๋ยวรอฝนหมดก็หยอดเลยครับ
อ่ารอฝนหมดก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าครับกำลังเตรียมดินอยู่ นะครับเพราะว่าจะปลูกในแปลงเดิมอ่ะเรามาดูวิธีการจ่ายปุ๋ยกันแล้วกันนะครับตอนนี้สงสัยละลายแล้วเนาะ
ละลายแล้วครับ
ละลายแล้วครับ
มา
ให้ให้เลยพี่
ครับผมตอนนี้ละลายหมดแล้ว
ครับ
เราสังเกตได้ยังไงที่ปุ๋ยละลายน้องเบียร์
ก็ตอนตอนแรกที่ผมทดลองอะคือผมก็เอามือดับดับเครื่องแล้วเอามือคนล้วงเข้าไปเลย
อ่าอันนี้เราต้องดับเครื่องก่อนไหม
ใช่ครับ
อ่าดับ
พอ
อ่าดับเครื่องก่อนอันนี้เราจะสังเกตได้ไงว่าปุ๋ยละลายดี
เช็คเลย ครับ
ถ้าไม่ละลายเราปล่อยได้ไหม
ไม่ไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปตำสายน้ำหยดแล้วก็
อ๋อ
แต่อันนี้มันละลายแล้วพี่หนึ่งที่ผมทดลองดูแค่แป๊บเดียวก็ละลายแล้ว
อ่า
ครับ
สังเกตจากการ
ใช่เอามือจับเลยครับมันจะพวกที่เป็นเม็ดจะละลาย
อ่าอ่า อ่าดูดูก้นถังเนาะ
ครับ
นี่แหละครับก็เป็นเทคนิคในการทำอ่าวิธีกระบวนการนะอุปกรณ์ในการส่ง อ่าปุ๋ยนะครับและส่งน้ำของเสียเบียร์ไม่ว่าจะปลูกบนเขาบนดอยหรือที่ลุ่ม
ใช่ครับ
น้ำมีได้ทุกที่นะครับเพราะว่าเสียเบียร์รถ <laughs> ขนส่งที่ครับบ่อก็อยู่ใกล้ครับแต่รถก็มีนะครับมันไว้
ครับ
service อ่าได้ทุกอย่างทุกแนวเลยอ้าวตอนนี้เท่าว่าปุ๋ยพร้อมแล้ว
ครับ
แล้วเราจะเปิดยังไงครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวติดเครื่องแล้วก็เดี๋ยวเปิด
แล้วเดินพี่หนึ่งถามหน่อยทำไมต้องมีเครื่องสองอันนี่
อันนี้เอาไว้ดูดดูดน้ำครับ ดูดน้ำเข้าแทงครับ
อ๋อเครื่องนี้ไว้ดูดน้ำใส่แท้ง
ใช่ครับ
อืมแล้วตัวนู้น
ตัวนี้จะเป็นเอาไว้ให้ปุ๋ยอย่างเดียวเลย
อ๋อคือไม่ไม่เกี่ยวกับแท้ง
ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อถ้าจะเอาน้ำจากแท้งก็ปล่อยมาเฉย
จน ใช่ครับก็ปล่อยปล่อยมาทางนี้ดูดจากดูดจากแท้งมาแล้วก็มาเข้าที่ถัง
ๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูครับอ๋อมีท่อระบายจาก
ใช่
แท้งมาที่ตรงนู้นนะครับมาเข้าถังปุ๋ยเพื่อเติมน้ำเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่ะแล้วหลังจากที่เราจะดูดใช้มันจะผ่านตัวไหนครับดูดจากตัวไหน
ก็ดูดจากตัวแดงนี่ครับ
อ๋อ
ดูดจากตัวแดงแล้วก็มาเข้าที่เครื่อง
ท่อแดงมาเข้าแดง
ใช่แล้วก็แล้วก็ปิดปิดน้ำวนที่เราคนปุ๋ยแล้วก็จะมาเปิด
อ๋อนี่เป็นท่อน้ำวนอืม
ใช่ครับก็เปิดตัวนี้
อ่ะเรามาเปิดฝั่งตรงนี้เป็น ท่อจ่ายนะครับ
ครับ เดี๋ยว
นี่ติดเครื่องไหมครับ
ติดครับ
อ๋อต้องติดเครื่องนะครับ
ต้องติดเครื่อง
อ่าง่ายๆครับ
เครื่องแล้วเดี๋ยวเราเปิดได้เลย
อ่า
ไป
ไปแล้วครับนี่ครับ แรงดันของน้ำครับ อ่า เข้าท่อ service นะครับที่
เดี๋ยวเดี๋ยวท่อท่อนี้เดี๋ยวถ้าจะให้ดีมันต้องต้องเป็นแนวนอนครับนี่แนวตั้งเรามัน
ตั้งไว้ อ่า เอาอันนี้ค่อยมาแก้ไขทีอันนี้เป็นท่อ
ครับ
service ที่เอาไว้จ่ายปุ๋ยให้แปลงแตงกวาแปลงถั่วฝักยาวต่างๆครับจะมีจุดจ่ายไปในแต่ละแปลงละท่อ อันนี้น้ำกี่ลิตรครับสองร้อย
สองร้อยครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าช่วงแรกเนี่ยถ้าแค่สองร้อยลิตรเนี่ยน้ำเขาจะดูดแป๊บเดียวมันจะดูดเร็วมากเลยเพราะว่าเพราะว่าช่วงแรกในในสามน้ำหยดยังไม่มีน้ำ
อืม
มันจะวิ่งเร็วแต่ถ้าสายน้ำหยดเต็มแล้วก็จะค่อยๆดูดทีละนิดละ
อืมถ้าเราจะเติมก็ปล่อยน้ำเติมได้ใช่ไหมครับอืม
เติมก็ได้ครับ ได้ครับ ถ้าสมมติเราดูที่แปลงแล้วเราไม่พอเราก็สามารถเปิดจากแทงท่อที่นี่แล้วก็ดูดต่อได้เลย
ครับผม
หรือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ให้ให้ปุ๋ยอ่ะเราก็ดูดตรงจากแทงเลยก็ได้ครับ แต่คราวนี้อันนี้มันเป็นแทงเหล็กเราจึงจำเป็นต้องมาผสมปุ๋ยในถังพลาสติกก่อนถ้างั้นเดี๋ยวเป็นสนิมมันหมด
อ๋อ อ๋อ เพื่อ อ่าเพื่อป้องกันการเป็นสนิม
ใช่ครับ
ก็เลยมีถังบริการอยู่ข้างนอกเป็นถังผสมปุ๋ย
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ทำเองเลยไปซื้อที่ไหนมา
ทำเองเลยครับ
ป๊าดเนี่ยครับ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ของเราครับอ่าจบอิเล็กทรอนิกส์แต่มาทำ อ่าช่างกล
ครับ
นะฮะช่างยนต์ช่างเครื่องเองเลยนะครับผม อันนี้วิธีการจ่ายปุ๋ยนะครับน้องปุ๋ยหมดแล้ว อ่าใกล้หมดแล้วครับ
ใกล้หมดแล้วแหละ
อ่า อ่า อันนี้เมื่อปุ๋ยหมดแล้ว เราจะปล่อยน้ำตามมะ
ปล่อยไหมครับพี่เอาเอาน้ำเพิ่มเหรอ
สักร้อยลิตรนึง อ่าปล่อยน้ำตามนะครับเพื่อ อ่าเป็นอันกันอัด ปุ๋ยที่ค้างในท่อ นะครับนี่แล้วเราค่อยมาดูว่า อ่า
เดี๋ยวเราปิดที่ตัวนี้ก่อนเราเราจะได้เอา
อ่าจุดที่ปล่อยน้ำเพิ่มอ๋อนี่ไง
นี่นะครับ
เราเห็นท่อน้ำวนนะครับ
ครับ
ใช้ท่อท่อ วี ซี ใส่ข้องอแล้วดัด
ครับ ครับ
เป็นน้ำวนไอเดียดีมากครับ อ่าเดี๋ยวจดลิขสิทธิ์แล้วยัง ยังเนาะ
ครับ
โอเคนะ
พี่ร้อยร้อยลิตรนะครับพี่หนึ่ง
ประมาณประมาณ
ร้อยประมาณนะ ถ้านี้จะร้อยนี่จะสองร้อยร้อยห้าสิบประมาณได้
อ่าพอพอพอละพอละ
ร้อย
อ่าเพราะว่าเกษตรกล้วยจะควบคุมน้ำครับใส่ประมาณสามร้อยลิตรต่อแปลงถั่วทั้งหมดเจ็ดแปลงเพราะว่าช่วงนี้อ่าฝนกำลังชุกนะครับก็ต้องควบคุมระบบน้ำให้ดีนะครับ อ่า ไม่เยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปน้องถั่วก็จะเหลืองนะครับแล้วก็จะทำให้การเกิดรากเน่าโคนเน่าได้นะครับเราก็ต้องควบคุมเรื่องน้ำนะครับให้เพียงพอและอย่าให้เยอะเกินอันนี้เราปล่อยเพื่อที่จะได้ปุ๋ยไปถึง แต่ละโซนแต่ละท่อเออแต่ละที่แต่ละแปลงนั่นเองนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นวาล์วจ่ายนะ เมนเข้าในแต่ละท่อแต่ละเมนในแต่ละ ร่องแปลงของน้องแปลงน้องแตงกวาเดิมนะครับ ก็จะมีร่องรอยของแตงกวาอยู่นะครับ ตรงหัวแปลงนะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์ว่านี่แหละ แปลงแตงกวาเดิมนะฮะ เออนี่ครับผม ครับวันนี้เกษตรกล้วยก็ต้องมาอัปเดต การให้ปุ๋ยนะครับทางดินให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูเกี่ยวกับการปลูกถั่วฝักยาวโอ้ลืมบอกปริมาณครับตอนนี้เกษตรกล้วยให้ประมาณสองกิโลนะครับสองกิโลใช้สูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อบำรุงนะดอกและผลผลิตนะครับให้สมบูรณ์นะครับ ทุกห้าวันนะครับ จาก ให้หนึ่งกิโลมาโดยตลอดนะครับทุกๆห้าวันนะครับ ตอนนี้ให้สองกิโลนะครับตอนนี้เก็บมีดที่สองแล้วครับ แล้ว มาติดตามนะครับการอัปเดต การปลูกถั่วฝักยาวแบบกล้วยๆ ถั่วฝัก ยาวๆแบบสไตล์เกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆมาคุยมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ ให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับเกี่ยวกับการ จ่ายปุ๋ยหรือให้ปุ๋ยทางน้ำนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องกราบลาท่านผู้ชม ไปก่อนนะครับกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับน้องเบียร์สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปพี่สวัสดีครับอ๋อพี่หลอดก็จะกลับ อยู่หรืออยู่นี่เลยพี่ ปลูกถั่วอยู่นี่เลยเนาะ อ่าโอเคนี่เห็นไหม โอ้มีน้ำล้างมือ พูดง่ายมากเลยอะสไตล์
มันจะมีน้ำในแทงเรา
แบบเดียวนะ
เออ โอ้โหเทคนิคดีจังเลย